ได้เวลาที่เรามาพบกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นวันสำคัญ ฟูชาแนล ฟูชาแนล เอ้ย
ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน อยู่กันใน map shindo โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว สอง ตระกูลด้วยกันนะครับ ตระกูลที่หนึ่ง Deva Sengoku นั่นเอง มาดูรายละเอียด skill ที่ หนึ่ง กันครับผม Gravity Havoc นะครับ ใช้ สองหมื่นสองพัน ชิ cooldown ยี่สิบห้า วิ skill ที่ สอง Meteor Burst ใช้ สองหมื่นห้าพัน ชิ cooldown ยี่สิบ วิ skill ที่ สาม Heavenly Throttle ใช้ สองหมื่นสี่พัน ชิ cooldown ยี่สิบห้า วิ โอเค เดี๋ยวเราไปลอง skill กันต่อเลยครับเพื่อนๆ ก็จะให้น้องนามินะครับมาเป็นคน test skill มาครับ skill ที่หนึ่งนี่ครับ มันจะดูดตัวเราเข้าไปนะครับ แล้วก็ผลักออกนะครับ ท่านี้ อันนี้เป็น skill ที่หนึ่งนะครับ ก็ใช้ในระยะใกล้กับระยะกลางนะครับ พอจะได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวคราวนี้จะมาลองแบบว่า ผมเป็นคนกันดูนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ทางนามินั้นใช้ skill ที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับ มา skill ที่หนึ่งอ๋อ ก็ยังเจาะเกราะได้นะครับ แต่ว่าดูดเข้าไปไม่ได้นะ ก็ยังทำ damage ได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่สามารถใช้ได้ครบนะครับ skill ที่สองล่ะ ฮะ เมื่อกี้เหมือนกดใช้แล้วนะ สงสัยไม่ติดแหละ อ่ะ เอาใหม่เดี๋ยวรอ cooldown ก่อนนะครับ ไม่ติดจริงๆนะครับ โอเค ไม่เป็นไร <laughs> สงสัยอุกกาบาตไปค้างอยู่ตรงต้นมะพร้าว อ่ะ อีกทีนึง เดี๋ยวลองอีกทีนึง เดี๋ยวรอ cooldown กันแป๊บนึงนะครับ เตรียมตัว skill ที่สองมา นี่ไง โดนแล้วนี่ไง กระเด็นมาเลยนะครับ โอเค อ่า นี่ครับ skill ที่สองก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ความเร็วก็พอๆกับของมาดาระ skill ที่สองเหมือนกันนะ ทางด้าน Deva Sengoku โอเค เดี๋ยวคราวนี้จะลองแบบว่า เอ่อ เจอศัตรูที่บินได้ดู อ่า นะ ลองดูนะครับ ลองดูว่า damage มันจะแม่นไหมนะครับ โอเค อ่ะ skill ที่สองอีกทีนึงครับผม มาเลย skill ที่สอง Deva Sengoku มา อือหือ รู้สึกสายที่บินนี่โดนหนักกว่าข้างล่างอีกเนี่ย <laughs> โอเค อ่า ใช้ได้นะครับ ก็เป็นคาถาที่ดีนะ คาถานี้มันเร็วด้วยนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นระยะกลางใกล้ไกลได้หมดนะ ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้จะไปลองตรงนู้นอีกทีดีกว่า มา เอ่อ นามิตามมา ตรงนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวคราวนี้จะมาลอง skill ที่สามดูนะครับ skill ที่สามเนี่ยมันจะเป็น skill เอ่อ damage เป็นกลุ่มเลยนะครับ skill ที่สามเท่ดีนะครับ ชอบมากเลยอะ skill ที่สามมา นี่ครับ กระโดดนะครับ แล้วก็ ผลักทุกอย่างออกไป แหมท่านี้ก็ แจ๋วเลยทีเดียวนะครับ ก็เคยเห็นในบอสเพนมันใช้นั่นแหละนะ ก็คล้ายๆกัน นี่นะครับ เดี๋ยวลอง skill ที่สามอีกทีครับ ใช้ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวคราวนี้จะมาลอง เอ่อ ให้ทางเอ่อคนใช้นะครับ ลองใช้แบบเป็นป้องกันดูบ้าง อ่า คาถาเนี้ยจริงๆมันถ้าเล่นเป็นกลุ่มเนี่ยมันใช้ป้องกันเพื่อนได้นะครับ สมมุติแบบเพื่อนเราบาดเจ็บนะ อ่าลองดูครับ นี่ นี่เป็น skill ที่หนึ่งนะครับ ป้องกันทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ลดเนาะ damage ขึ้นไหมครับ กันได้นะครับ เป็น skill ที่ดีนะครับเนี่ย ได้ทั้งรุกได้ทั้งรับเลยนะ โอ้โห ใช้ดีๆนี่ก็คล่องเหมือนกันนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวมาลอง skill ที่สามดูบ้างนะครับ ว่าป้องกันได้หรือเปล่านะ ลักษณะมันจะคล้ายๆกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดู เดี๋ยวขอ damage ใส่ นามิอีกทีนึง มา skill ที่สามเตรียมตัว นี่ โห มันแรงมาถึงขนาดนี้เลยนะ มันไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย กันได้เหมือนกัน กันได้เหมือนกัน ก็เหมือนเดิมครับ ใช้ได้ทั้งรุกทั้งรับเลยนะครับ ใครเล่นตระกูลนี้ก็ น่าสนุกใช้ได้นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวคราวนี้จะลองมา อีกท่าหนึ่งนะครับ แต่ก่อนอื่นนี่มาดูการแปลงร่างก่อนนี่ จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตัวส้มๆ อ่า สวยอยู่นะครับ อ่ะ มาต่อครับ คราวนี้เป็น skill อะไร skill Q โอ้โห ทะลุทะลวงมาก นี่ครับ ต่อให้ใช้คาถากำแพงก็ดูดไปได้นะครับ ก็เป็นคาถา ที่คล้ายกับเอ่อ ของเรนโกคุธรรมดานะ เนตรสีม่วงในคาถา B นะครับ นี่ skill mode โหอลังมากเลย skill นี้นะครับ ชอบนะครับ skill นี้นะ ออกไปออกไปไหนก็ไม่ได้ด้วย โดนขังอยู่สักพักหนึ่งเลยนะ จริงๆถ้าเทียบเนี่ยโดนขังอยู่นานเหมือนกันนะเมื่อกี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวจะมาลอง skill mode อีกทีนึงครับ skill mode นี่ครับ นี่พยายามจะขยับออกไปนะ แต่ขยับไม่ได้นะครับ ก็ค้างอยู่บนนี้สักพักหนึ่งเลยนะ บนอากาศนะครับ โอเคครับอ้าว ต่อไปมาดูตระกูล Emerald กันบ้างนะครับ เป็นคริสตัลเขียวนะครับ มาดู skill ที่หนึ่ง Bullet Needles ใช้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ cooldown ยี่สิบสอง วิ skill ที่สอง Diamond Trap ใช้ สองหมื่นสามพัน ชิ cooldown ยี่สิบสี่ วิ skill ที่สาม Spike Rush ใช้ สองหมื่นหกพัน ชิ cooldown ยี่สิบ วิ โอเค เดี๋ยวเราไปลอง skill กันต่อเลยครับเพื่อนๆ โอเค มาดู Emerald skill ที่หนึ่ง นี่ครับ เป็นกระสุนเลยนะครับ ยิงออกมาเป็นรัวๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค อ่า ท่านี้ก็เร็วอยู่นะครับ มีจังหวะเรื่องการไล่แล้วก็การพุ่งมาของกระสุนนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะถึงตัว โอเค เดี๋ยวคราวนี้เอ่อ เดี๋ยวคราวนี้ลองแบบไกลๆดูบ้างนะครับ เดี๋ยวให้นามินะครับ เล็งแม่นๆเลยนะ ขอแบบจะๆอีกทีนึงนะ ประมาณนี้ละกัน ไกลอยู่นะครับเนี่ย ไกลอยู่ อ่ะ นามิลองดู มา โอ้ย โดนนะครับ สี่พันสองร้อย สี่พันสองร้อย รัวๆเลยนะ ประมาณ หกถึงแปด ได้นะครับ โอเคครับ Emerald skill ที่หนึ่งก็ เหมาะที่จะใช้ระยะไกลนะครับ ได้ดีนะครับ เพราะว่ามันยิงไกลได้ค่อนข้างจะ ไกลอยู่นะครับ โอเค คราวนี้มาดู skill ที่สองของ Emerald กันบ้างนะครับ พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมมั้ยเนี่ย พร้อมแล้วนะ โอเคนะครับ บอกให้พูดก็ไม่ยอมพูดนะครับ พิมพ์อย่างเดียวสงสัยชอบพิมพ์ โอเค มา มาดู Emerald skill ที่สองกันต่อครับ skill ที่สอง นี่ โอ้โห จังหวะนี้คือ เป็นท่าแบบว่า ท่าบนพื้นนะครับ แต่มันก็จะมีความสูงที่ใช้ได้อยู่นะครับ ความสูงของท่านี้นะครับ แล้วก็เหมือนว่าถ้าโดนจังหวะที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเราขยับตัวก็จะโดนอีกนะครับ damage ก็จะลดลงอีกนะ เดี๋ยวคราวนี้ลองขอเอ่อบินขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวลองแบบนี้ดู ลองบินขึ้นมาดูนะครับ แล้วจะลองดูว่าระยะประมาณนี้นะครับ จะโดนหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวขอลอง Emerald skill ที่สองอีกทีครับ มา นี่ครับ โห สวยด้วยเนาะ สวยด้วยนะครับ ท่านี้ โอเคเลยนะครับ ใช้ได้ครับ skill ของ Emerald skill ที่สองนี้นะครับ โอเค ต่อกันเลยนะครับ ขอกินเลือดแป๊บนึง โอเค อ่ะ เดี๋ยว skill ที่สาม เดี๋ยวลอง skill ที่สาม Emerald นะ skill ที่สาม Emerald พร้อมยัง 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 มาอยากโดนแล้ว อยากโดนแล้ว มาเลย skill ที่สามครับ Emerald มา นี่พุ่งเข้ามา แล้วก็เป็นระเบิด Emerald นะครับ กระจายออก ท่านี้ก็น่าจะโดนเป็นกลุ่มได้นะครับ ท่านี้นะครับ โอเคนะครับ เหมือนแบบว่าเอ่อเสก Emerald ขึ้นมานะครับ คุมทั้งตัวนะครับ ของผู้ใช้นะครับ แล้วก็พุ่งทะยานมานะครับ ตามเป้าหมายเลยครับ เดี๋ยวลองมาระยะไกลๆอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอ้คราวนี้ไกลกว่า skill ที่หนึ่งอีกนะ ไกลกว่า skill ที่หนึ่งเยอะเลยนะ มาเดี๋ยวลองดูนะครับ ถึงหรือเปล่า มาครับ โอเคนะ พร้อมยัง ขอ skill ที่สามอีกทีครับผม skill ที่สามมา พุ่งมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ถึงไหม โดน โอ้โห มาอย่างไกล ดูครับ มาอย่างไกลครับเพื่อนๆ ดูครับ โอ้โห ใช้ได้อยู่นะ อย่างนี้ก็คือมีประโยชน์เรื่องเอ่อเวลาเคลื่อนที่ด้วยนะครับ แล้วก็ทำ damage ไปด้วยนะครับ เอ่อลักษณะนี้ก็ทำให้นึกถึง จะเป็น skill ของพวกเอ่อปิกะเนาะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมารีวิวสองตระกูลนะครับ เป็นสองตระกูล Deva Sengoku แล้วก็ Emerald นะครับ เป็นสองตระกูลใหม่นะครับผม ก็เอาไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาทำคลิปให้ดูใหม่นะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับผม